ไปกินข้าวกันดีกว่าพี่น้อง แม่น้องภูมิจะพาไปกินข้าว เบิ่งบรรยากาศข้างทางไปพร้อมเด้อจ้า แม่น้องภูมิจะถ่ายให้เบิ่งบรรยากาศตอนเช้าของบ้านแม่น้องภูมิ นี่ แม่น้องภูมิออกมาจากซอยพี่น้อง ตอนนี้ก็ประมาณ 7 โมงกว่าเนาะจ้ะ ก็จะเป็นซอยบ้านแม่น้องภูมิเอง ตอนนี้ก็คนน่าจะใกล้จะเข้างานแล้วเนาะพ่อเนาะ แม่นบ่ คนก็เลยบ่ค่อยแออัดปานใด บ่ค่อยพลุกพล่านปานใดเนาะจ้ะ อันนี้เฮาจะไปกินข้าวมันไก่บ่พ่อ กินหยัง จะไปกินข้าวมันไก่พี่น้อง ถ่ายเอาบรรยากาศของพระราม 2 มาให้พี่น้องเบิ่งเนาะ นี่จะเป็นหน้าโรงงาน หน้าโรงงานนี่ก็คนหลายหลายเด้พี่น้อง นี่ นี่แม่น้องภูมิออกมาจากซอยบ้านแม่น้องภูมิมาถนนใหญ่แล้วจ้ะ โอ้ มื้อนี้ท้องฟ้าสวยๆ พี่น้อง มื้อนี้แดดก็เริ่มแจ่ม มื้อนี้น่าจะร้อนอยู่จ้า แม่น้องภูมิพามาแถวบ้าน จะมากินข้าวมันไก่ร้านประจำแล้วจ้ะ ร้านนี้เพิ่นเฮ็ดแซ่บพี่น้อง แล้วก็มีคนกินหลาย กินข้าวมันไก่ร้านนี้เพิ่นก็จะมีทั้งข้าวขาหมูพร้อม มีข้าวขาหมู มีข้าวมันไก่จ้ะ ข้าวร้านเพิ่นขายดีมากพี่น้อง ตรงข้ามพุ้นก็จะเป็นร้านกาแฟที่ว่าแม่น้องภูมิมาซื้อประจำ พี่น้องเห็นบ่ จะมีคนหลายหลาย นี่ร้านข้าวมันไก่ที่ว่าแม่น้องภูมิมากินประจำจ้ะ ถึงแล้ว เอ๊ะ อึ๊บ แม่น้องภูมิจะพามาเบิ่ง ร้านเพิ่นขายดีมาก ข้าวมันไก่เพิ่นแซ่บแซ่บพี่น้อง มีขาหมู มีขาหมู มีข้าวมันไก่ ขาหมูกับข้าวมันไก่ เอาข้าวมันขาหมู ไข่ด้วย ไส้ด้วย <laughs> แล้วก็เอาไก่ทอดหนึ่งกล่องนะคะ กลับบ้าน ไก่ทอดไม่เอาแตง แม่น้องภูมิซื้อไปให้ลูกชายจ้ะ ข้าวน้อย เราไม่เน้นข้าว เราเน้นกับ <laughs> ร้านประจำ พ่อก็รอสั่งอยู่ข้างในพี่น้อง ร้านเพิ่นเฮ็ดแซ่บพี่น้อง อันนี้มานี่สายแล้วก็จะหมดแล้วล่ะ ไก่ทอดก็เหลือแค่นี้ล่ะพี่น้อง ไก่ย่างหมดแล้ว อันนี้ไก่ต้ม